สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งอีกแล้วนะคะทุกคน ฝากติดตามรับชมด้วยค่ะ ทุกคน เฮ็ดกับข้าวคือเก่าล่ะค่ะทุกคน ครอบครัว
มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวสไตล์ตุรกีให้รับชมคือเก่าค่ะทุกคน พันเปิดเสียงบ่ได้นะคะ มันเสียงดังค่ะทุกคน ทั้งเสียงลูก เสียงทีวี แล้วก็เสียงไอ้เครื่องดูดลมนะคะ เครื่องดูดควันนะคะ มันดังเนาะ พันก็เลยต้องได้พากย์เสียงเอานะคะ มื้อนี้สิหุงข้าวเม็ดสีเหลืองๆนะคะ ให้รับชมกันนะคะ เป็นข้าวอีกชนิดหนึ่งของตุรกีนะคะ ข้าวอยู่ตุรกีก็สิมีข้าวหลายอย่างนะคะ มีข้าวสาลี มีข้าวบาเล่ แล้วก็ข้าวอันนี้แหละค่ะ เม็ดสีเหลืองๆนี่พันบ่แน่ใจว่าชื่ออิหยังเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็กินดูคือกันเนาะค่ะ เฮ็ดสลับกับข้าวเม็ดสีขาวนะคะทุกคน ส่วนกระทะที่อยู่ข้างๆนั้นเป็นกระทะไก่อบของพันเนาะค่ะ มื้อนี้พันบ่ได้ใส่เตาโอเว่นนะคะ อบไก่เนาะค่ะ พันก็ลองอบในกระทะเบิ่งนะคะ อบในกระทะก็สิใส่เครื่องปรุงคือกันกับอบในเตาโอเว่นนะคะทุกคน ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะทุกคน พันก็ใส่เนยลงไปนะคะ ใส่น้ำมันพืช แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดไว้แบบนี้นะคะ รอให้ไก่สุกแล้วพันค่อยสิเปิดฝานะคะ ที่พันเฮ็ดแบบนี้เพราะว่าการอบในเตาโอเว่นนะคะ เวลาเราใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ปิดแรปไว้แบบนี้แล้วก็เปิดฝานะคะ สิเฮ็ดให้ไก่ของเฮานุ่มแม่นบ่ค่ะ พันก็เลยลองเฮ็ดกับเตานะคะ อบกับเตาธรรมดาเบิ่งนะคะ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ช่วงนี้ทางตุรกีนะคะ เรื่องอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะ พันก็ใช้อินเทอร์เน็ตทาง VPN นะคะทุกคน บางเทื่ออาจสิบ่สะดวกไปเยี่ยมเพื่อนๆดูเท่าใดนะคะ เพราะว่าบางเทื่อสัญญาณเน็ตก็โดนตัดไปเองก็มีนะคะ แบบเวลาบางทีเฮาเปิดเบิ่งเบิดมื้อมันบ่ได้นะคะ เฮาต้องเปิดแล้วก็พักไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยเข้ามาใหม่จั่งซี้นะคะ อาจสิบ่ค่อยสะดวกนะคะ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าในคลิปสั้นนะ พันก็สิลงไปเนาะค่ะว่าตุรกีมีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นเนาะค่ะทุกคน ก็เป็นเหตุการณ์ทางการเมืองเพิ่นนะคะ
ข้าวอันนี้นะคะทุกคน ที่พันใส่หุงเนาะ มันเป็นชื่อว่าพิลาวบูเกอร์ บูเกอร์นะคะ พิลาวบูเกอร์ แบบนี้นะคะ เม็ดสีเหลืองๆนะคะทุกคน พันบ่แน่ใจว่าบ้านเฮามีบ่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวสิเปิดฟอยล์นะคะ เปิดฟอยล์ก่อน โอ้ ไก่ของเฮาก็ เดี๋ยวอบอีกจักหน่อยก่อนนะคะ อบอีกนิดนึงให้ไก่สุกก่อน ค่อยสิเปิดค่ะ สีสันเพิ่นนะคะ ก็สิเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน รอชมนะคะว่าสิเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะมาเว้าถึงรายละเอียดนะคะนิดนึงนะคะสำหรับเกิดการประท้วงครั้งใหญ่ในตุรกีนะตอนนี้ทุกคนน่าสิเป็นข่าวไปทั่วโลกแล้วนะคะ พันถึงออกมาเว้านะคะทุกคนหลังจากที่โดนปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ปิดการจราจรตามมานะคะทุกคนแล้วก็ห้ามประชาชนพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการประท้วงนี้เด็ดขาดนะคะ แล้วตอนนี้ประชาชนก็บ่ยอมนะคะ ออกไปเรียกร้องความเป็นธรรมนะคะ รู้สึกว่าประชาชนนี่ออกไปประท้วงกันเกินครึ่งของประเทศเลยนะคะ ทุกคนออกไปประท้วงเยอะมากๆครั้งใหญ่เลยนะคะ แทบทั่วทุกจังหวัดนะคะก็สิมีการประท้วงเกิดขึ้นนะคะ ตามที่พันเบิ่งข่าวก็ประมาณ55จังหวัดนะคะ ที่ออกไปประท้วงกันค่ะ สำหรับบ้านพันนะคะก็มีความปลอดภัยหลายพอสมควรนะคะ ทุกคนเพราะว่าอยู่ไกลจากในเมืองนะคะ ส่วนมากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คนหลายๆที่มีการชุมนุมกันก็คือแบบว่าเป็นในเมืองนะคะซะส่วนมากนะคะ ตามจุด สัญจรต่างๆนะคะ ตามจุดสัญจรเมโทรบัสนะคะ หรือว่าตามมัสยิดหรือว่าตาม ที่สถานที่ต่างๆนะคะ ในเมืองค่ะทุกคน แต่ว่าแฟนก็บอกว่าเป็นไปได้ก็ พยายามบ่ออกไปข้างนอก หรือว่าไปเดินเล่นข้างนอกนะคะ บางทีเราก็บ่แน่ใจว่าสิมีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นบ่แม่นบ่ค่ะก็พอดีว่าช่วงนี้น้องลิซ่าก็บ่สบายนำนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะทุกคน จากหน้าหนาวนะคะก็สิไปสู่หน้าฤดูใบไม้ผลิแม่นบ่ค่ะก็สิเริ่มมีอากาศอุ่นขึ้นแม่นบ่คะแล้วทีนี้ก็สิมีฝนตกสลับกับอากาศหนาวนะคะ ทุกคนช่วงนี้แล้วอากาศเปลี่ยนแปลงน้องลิซ่าก็ พันพาน้องลิซ่าไปเล่นข้างนอกไปเล่น park ดูแล้วทีนี้ลมมันน่ะแรงนะคะ ทุกคนแล้วทีนี้น้องก็เลยบ่สบายนะคะบ่สบายมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็จะหายดีแล้วนะคะสำหรับตัวพันเองที่ ในฐานะที่อาศัยอยู่ในประเทศตุรกีมาหลายปีนะคะ พันก็ภาวนาว่าขอให้บ่มีเหตุการณ์อิหยังร้ายแรงนะคะ ขอให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ทุกคนช่วงนี้ทุกคนที่อยู่ในตุรกีก็ต้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะคะ ว่าความเป็นไปเป็นมาแบบใดเนาะค่ะบกมาเรื่องเฮ็ดอาหารของเฮานะคะ ทุกคนสำหรับกับข้าวมื้อนี้ก็สิมีไก่อบกระทะแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็หุงข้าวแบบตุรกีเนาะค่ะเม็ดสีเหลืองๆนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะพันก็เฮ็ดขนมหวานที่ชื่ออีมิกนะคะ ทุกคนขนมหวานนี่ก็เฮ็ดง่ายๆค่ะ ปกติพันสิใส่นมนำนะคะมื้อนี้ก็เป็นแบบบ่ใส่นมนะคะ ขนมหวานอันนี้เพิ่นสิมีความแบบว่านุ่มๆนะคะ ทุกคน นุ่มๆอร่อยนะคะ เห็นแบบว่าเฮ็ดง่ายๆนี่ก็คือจั่งสิบ่แซ่บนะคะ แต่ก็แซ่บดีค่ะ ทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เฮ็ดง่ายด้วยค่ะสำหรับบางทีเฮ็ดเสร็จแล้วเราก็สิโรยแบบว่าโรยถั่ว กรีนนัทนะคะกรีนนัทสีเขียวๆนะคะเราก็เอามาทุบๆนะคะ แล้วก็โรยกรีนนัทไปนำนะคะ แต่ว่ามื้อนี้พันบ่ได้โรยดอกค่ะบ่มีนะคะ ช่วงนี้พันก็ว่าพันเป็นเมื่อยๆนะคะ ทุกคน อาจสิไปหาเพื่อนๆช้านะคะ อาจสิไปแบบว่าเบิ่งคลิปเพื่อนๆช้าตอบเมนต์ช้าอิหยังเฮ็ดอิหยังช้าไปเบิดเลยค่ะอาทิตย์นี้เนาะค่ะ ก็คือว่าเป็นช่วงอยากพักผ่อนนะคะ ทุกคนอยากพักผ่อนนะคะ หลายๆอย่างนะคะก็สิได้เบิ่งแต่คลิปตอบแต่คอมเมนต์นะคะ แล้วก็จบนะคะ ทุกคนอีกอย่างหนึ่งพันก็จริงจังที่สิเรียนภาษาตุรกีกับลูกนำล่ะค่ะเพราะว่าน้องอีซ่าก็ รู้แต่ภาษาอังกฤษเนาะค่ะรู้แต่ภาษาอังกฤษแล้วก็ เพิ่นก็สิมักเว้าไทยกับแม่แม่นบ่ค่ะแล้วทีนี้ภาษาตุรกีเพิ่นก็ บ่ค่อยอยากเว้านะคะแล้วทีนี้พ่อน้องอีซ่าก็เลยบอกว่าให้สอนภาษาลูกนะคะช่วงกลางวันพันก็สิบ่ค่อยว่างนะคะเฮ็ดอิหยังงานบ้านอิหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วพันก็ เรียนหนังสือกับลูกก็เบิ่งลูกล่ะค่ะยังคิดบ่ออกเลยนะคะน้องอีซ่าจะต้องไปโรงเรียนนะคะในเดือนประมาณเดือนกันยานะคะปีนี้เนาะค่ะน้องจะต้องไปขึ้นป.1นะคะทุกคนพันก็ยังคิดภาพบ่ออกเลยว่าน้องสิไปเรียนแบบใดนะคะปีนี้ตอนแรกก็ว่าสิพากันกลับไทยนะคะ แล้วทีนี้เอาไปเอามาก็คือสิบ่ได้กลับอีกแล้วค่ะทุกคนมีแนวยากให้เฮ็ดอีกแล้วนะคะก็เลยแบบว่าบ่ทันได้กลับกันนะคะอาจสิเป็นปีหน้านะคะให้อิหยังโล่งๆคล่องๆก่อนเนาะค่ะตอนนี้อาหารของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อาหารพร้อมรับประทานทุกอย่างแล้วนะคะ นอกจากไก่แล้วก็ข้าวแล้วก็ขนมหวานแล้วก็สิมีสลัดผักนำนะคะทุกคนสลัดผักก็สิมีทุกมื้อเพราะว่าคนตุรกีส่วนมากก็นิยมกินสลัดผักกับอาหารนะคะทุกคนอาหารช่วงอาหารกลางวันหรือว่าอาหารเย็นอาหารมื้อหนักๆที่มีพวกประเภทเนื้อสัตว์จั่งซี้นะคะเพิ่นก็สิมีสลัดควบคู่ไปนำค่ะทุกคนข้าวเม็ดสีเหลืองๆนี่เพิ่นก็สิมีความแข็งนิดๆนะคะทุกคนเพิ่นก็เลย เวลาหุงก็สิใช้น้ำหลายกว่าปกติกับข้าวธรรมดานิดนึงนะคะแล้วก็ใช้เวลาอังนะคะ <laughs> ใช้เวลาอังอบไว้หลังจากที่สุกแล้วก็ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งนะคะประมาณ5นาทีนะคะหรือ10นาทีนะคะให้เพิ่นแบบว่าอบข้าวให้มันนิ่มๆจักหน่อยหนึ่งนะคะทุกคนแล้วก็ถึงสิพร้อมรับประทานเนาะค่ะเสร็จแล้วก็สิมาตักเสิร์ฟโต๊ะลงโต๊ะแบบนี้นะคะทุกคนอาหารของเราก็น่ากินอยู่ค่ะทุกคนเพราะน้องเอซ่าก็มักนะคะเมนูนี้น้องเอซ่าก็มักค่ะคลิปนี้เป็นคลิปของวันอาทิตย์นะคะหลังจากกินอาหารกันเสร็จแล้วนะคะเราก็สิพากันไป เล่นบ้านลุงนะคะเพิ่นโทรมาชวนไปบ้านนะคะไปกินอาหารเย็นนะคะไปนั่งคุยกันนะคะช่วง รอมฎอนนะคะทุกคนแต่ว่าเสาร์อาทิตย์พ่อน้องอีซ่าเพิ่นบ่ได้รอมฎอนนะคะทุกคนเพิ่นหยุดนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็ไปบ้านลุงเพิ่นก็ไปกินอาหารเย็นนำกันนะคะ ก็ไปชมบรรยากาศนะคะ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของแม่ย่าพ่อปู่เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะค่ะก็สิมี3ชั้นเนาะค่ะ3ชั้นแล้วก็มีพี่ชายอยู่2คนละชั้นนะคะ2ชั้นแล้วชั้นล่างก็เป็น ของพ่อน้องอีซ่าเนาะค่ะแต่ว่ามีคนเช่าอยู่แล้วนะคะเราให้คนเช่าอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ ก็เป็นครอบครัวของข้างบ้านนะคะเพิ่นมาเช่าอยู่เนาะค่ะ ก็เช่าอยู่กันในราคาที่บ่แพงนะคะ บ้านหลังนี้พันก็มักบรรยากาศมากๆเลยนะคะทุกคน เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านก็ดีๆทุกคนเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเพิ่นรู้จักกับพ่อปู่แม่ย่า แล้วก็ครอบครัวของพ่อน้องลิซ่ากันดีเนาะค่ะ พอเฮาไปอยู่เพิ่นก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็เอาคลิปทำอาหารนะคะ มาให้รับชมกันนะคะ แล้วก็พาไปชมบรรยากาศบ้านหลังเก่านำนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ มาติดตามรับชม ก็จั่งใดเป็นกำลังใจให้กันต่อไปโดนๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ